สวัสดีครับ ถึงช่วงเวลาของการฝึกพูดภาษาฝรั่งเศสกับครูเด่นแล้วนะครับ ยังจำกันได้ไหมว่าภาษาฝรั่งเศสนั้น การพูดแบบเป็นทางการสุภาพทั่วไปจะใช้
Vous.
ส่วนแบบไม่เป็นทางการจะใช้
Tu.
นะครับสำหรับการฝึกพูดภาษาฝรั่งเศสในครั้งนี้ ครูเด่นขอนำเสนอ
Communiquons.
การถามตอบสถานที่อยู่ที่ไหน การสอบถามเส้นทาง และการถามตอบถึงความต้องการว่าอยากจะไปที่ไหนนะครับ ก่อนที่จะไปฝึกพูดประโยคใหม่ๆ ครูเด่นขอแนะนำคำศัพท์ในการบอกทิศทางกันก่อนนะครับ
À gauche.
ทางซ้าย
À droite.
ทางขวา
Tout droit.
ตรงไป
Ici.
ที่นี่
Là-bas.
ทางโน้น
Le métro, c'est à gauche. Le bus, c'est à droite. Et le taxi, c'est tout droit.
Merci.
ในการบอกทิศทางเราจะใช้
C'est.
แล้วตามด้วยคำบอกทิศทางนั้นๆนะครับ เช่น
C'est à gauche.
อยู่ทางซ้าย
C'est à droite.
อยู่ทางขวา
C'est tout droit.
ตรงไป
C'est ici.
อยู่ที่นี่
C'est là-bas.
อยู่ทางโน้น
C'est à gauche.
อยู่ทางซ้าย
C'est à droite.
อยู่ทางขวา
C'est tout droit.
ตรงไป
C'est ici.
อยู่ที่นี่
C'est là-bas.
อยู่ทางโน้น
Je cherche le bus. Le bus? C'est ici. Et le métro? Le métro? Hmm, c'est là-bas.
ในการถามว่าสถานที่หรือสิ่งที่เราถามหานั้นๆอยู่ที่ไหนจะใช้
Je cherche.
ตามด้วยชื่อสถานที่หรือสิ่งที่เรากำลังหาอยู่คำว่า
Cherche.
เป็นคำกริยานะครับแปลว่าหาหรือค้นหา
Je cherche.
จึงหมายถึงฉันกำลังหาหรือฉันกำลังมองหาเช่น
Je cherche le bus.
ฉันกำลังหารถประจำทางอยู่
Je cherche le métro.
ฉันกำลังหารถไฟใต้ดินอยู่ซึ่งในความหมายก็คือการถามว่ารถประจำทางหรือรถไฟใต้ดินอยู่ที่ไหนนั่นเองนะครับต่อไปมาดูรูปประโยคในการบอกว่าสถานที่นั้นอยู่ไกลหรือไม่ไกลกันนะครับ
Le métro, c'est loin? Oui, c'est loin.
Non, ce n'est pas loin. Là-bas, regardez.
Merci.
หากต้องการจะถามว่าสถานที่ที่เราจะไปนั้นอยู่ไกลหรือไม่ประโยคคำถามจะขึ้นต้นด้วยชื่อสถานที่ที่เราต้องการจะถามตามด้วย
C'est loin?
มีความหมายว่าสถานที่นั้นอยู่ไกลไหมคำว่า
Loin.
เป็นคำบอกระยะทางว่าไกลนะครับเช่น
Le métro, c'est loin?
แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าประโยคคำถามเราจะขึ้นเสียงสูงในตอนท้ายครับ
Le métro, c'est loin?
ในการตอบ ถ้าสถานที่ที่ถามถึงนั้นอยู่ไกล ก็จะใช้ประโยคในการตอบว่า
C'est loin.
แต่หากไม่ไกลก็จะใช้
Ce n'est pas loin.
ยังจำกันได้ใช่ไหมครับว่าเราจะใช้
Ne pas.
ในการตอบปฏิเสธว่าไม่ ส่วนคำว่า
Regardez.
เป็นคำกริยารูปสุภาพเป็นทางการของคำว่า
Regarde.
มีความหมายว่าดู ในทำนองว่าสิ่งที่ถามนั่นน่ะ เห็นอยู่นั่นไง
Le métro, c'est loin? Oui, c'est loin.
Non, ce n'est pas loin. Là-bas, regardez.
Merci.
แต่ในบางครั้งเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าสถานที่ที่เราต้องการจะไปนั้นอยู่ไม่ไกล แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าจะเดินไปได้ไหม จะถามว่ายังไง ไปฟังเขาพูดกันนะครับ
Je cherche le métro.
Euh, oui, le métro, ce n'est pas loin.
Je peux marcher?
Euh, oui, c'est là-bas.
ในการถามว่าฉันจะเดินไปได้ไหม จะใช้ประโยคในการถามว่า
Je peux marcher?
ในการตอบว่าระยะทางที่ถามนั้นสามารถจะเดินไปได้ จะใช้ประโยคในการตอบว่า
Oui, c'est là-bas.
ได้ อยู่นั่นไง ต่อไปมาดูวิธีการอธิบายเส้นทางกันครับ เริ่มกันที่วิธีการพูดแบบสุภาพเป็นทางการกันก่อนครับ
Pour aller à la station de bus, prenez à gauche, continuez tout droit, tournez à droite, marchez tout droit, vous arrivez à la station de bus.
Merci.
ในการอธิบายบอกเส้นทาง ส่วนใหญ่ทั้งผู้ถามและผู้อธิบายจะเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักกัน ดังนั้นจึงต้องใช้วิธีการพูดแบบสุภาพเป็นทางการนะครับ โดยการอธิบายจะเริ่มต้นด้วยประโยค
Pour aller à.
แล้วตามด้วยสถานที่ ซึ่งเหตุการณ์ในวันนี้ก็คือ การถามถึงเส้นทางที่จะไปยังที่จอดรถประจำทาง รูปประโยคในการพูดก็จะเป็น
Pour aller à la station de bus.
มีความหมายว่าในการที่จะไปยังที่จอดรถประจำทาง จากนั้นก็อธิบายถึงวิธีการที่จะไปถึงที่แห่งนั้น เช่น
Prenez à gauche.
หมายถึงเลี้ยวซ้าย
Prenez.
เป็นคำกริยารูปสุภาพเป็นทางการของคำว่า
Prends.
ซึ่งแปลได้หลายความหมาย ในที่นี้หมายถึงเลี้ยวนะครับ
Continuez tout droit.
หมายถึงตรงไปเรื่อยๆคำว่า
Continuez.
เป็นคำกริยารูปสุภาพเป็นทางการของคำว่า
Continue.
หมายถึงต่อเนื่อง นำมาใช้ในประโยคนี้ทำให้มีความหมายว่าให้ตรงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ
Tournez à droite.
หมายถึงเลี้ยวขวา คำว่า
Tourner.
เป็นคำกริยารูปสุภาพเป็นทางการของคำว่า
Tourne.
ที่แปลว่าเลี้ยว
Marchez tout droit.
หมายถึงเดินตรงไป คำว่า
Marcher.
เป็นคำกริยารูปสุภาพเป็นทางการของคำว่า
Marche.
ซึ่งแปลว่าเดิน เมื่ออธิบายเส้นทางครบแล้ว ผู้อธิบายจะปิดท้ายด้วยประโยค
Vous arrivez à.
แล้วตามด้วยชื่อสถานที่ที่เป็นคำศัพท์เพศหญิงหรือ
Vous arrivez au.
ตามด้วยชื่อสถานที่ที่เป็นคำศัพท์เพศชาย มีความหมายว่า คุณก็จะไปถึงสถานที่นั้นๆ เช่น
Vous arrivez à la station de bus.
คุณก็จะไปถึงที่จอดรถประจำทาง ต่อไปมาดูวิธีการที่เพื่อนๆ หรือว่าคนที่เราคุ้นเคย จะแนะนำเส้นทางในการไปหอไอเฟล เป็นการพูดแบบไม่เป็นทางการนะครับ
Pour aller à la Tour Eiffel, prends le métro, descends à la station Bir Hakeim. Sors du métro, tu arrives Champ de Mars. Et là, il y a la Tour Eiffel.
Merci.
เพื่อนชาวฝรั่งเศสแนะนำนัดดาถึงเส้นทางในการไปหอไอเฟล โดยเริ่มต้นด้วยประโยค
Pour aller à la Tour Eiffel.
มีความหมายว่า ในการที่จะไปยังหอไอเฟล จากนั้นก็ตามด้วยการบอกวิธีการเดินทางและเส้นทาง ซึ่งจะใช้คำกริยาในแบบไม่เป็นทางการนะครับ
Prends le métro.
หมายถึง ขึ้นรถไฟใต้ดิน หรือใช้รถไฟใต้ดิน คำว่า
Prends.
เป็นคำกริยาแบบไม่เป็นทางการที่แปลได้หลายความหมายนะครับ ในที่นี้หมายถึง ใช้ ซึ่งก็หมายถึงการขึ้นรถไฟใต้ดิน
Descends à la station.
หมายถึงลงจากรถไฟใต้ดิน คำว่า
Descends.
เป็นคำกริยาแบบไม่เป็นทางการ แปลว่าลง
Sors du métro.
หมายถึงออกจากสถานีรถไฟใต้ดิน คำว่า
Sors.
เป็นคำกริยาแบบไม่เป็นทางการ แปลว่า ออก นะครับ เมื่ออธิบายเส้นทางครบแล้ว เพื่อนชาวฝรั่งเศสพูดปิดท้ายด้วยประโยค
Tu arrives à.
แล้วตามด้วยชื่อสถานที่ที่เป็นคำศัพท์เพศหญิง หรือ
Tu arrives au.
ตามด้วยชื่อสถานที่ที่เป็นคำศัพท์เพศชาย มีความหมายว่า เธอก็จะไปถึงสถานที่นั้นๆ เช่น
Tu arrives Champ de Mars.
เธอก็จะไปถึงชอมเดอมัส
Et là, il y a la Tour Eiffel.
ที่นั่นแหละ หอไอเฟล
Pour aller à la station de bus, prenez à gauche, continuez tout droit, tournez à droite, marchez tout droit, vous arrivez à la station de bus.
Merci.
Pour aller à la Tour Eiffel, prends le métro, descends à la station Bir Hakeim. Sors du métro, tu arrives Champ de Mars. Et là, il y a la Tour Eiffel.
Merci.
ต่อไปมาดูรูปประโยคในการถามตอบว่าอยากจะไปที่ไหน เริ่มกันที่วิธีการพูดแบบสุภาพเป็นทางการกันก่อนนะครับ
Vous voulez aller où?
Euh, Je veux aller au cinéma.
นั่นคือการถามตอบว่าอยากจะไปที่ไหนแบบสุภาพเป็นทางการนะครับ ต่อไปมาดูวิธีการพูดแบบไม่เป็นทางการที่ใช้กับเพื่อนๆหรือคนกันเองกันครับ
Tu veux aller où? Je veux aller au concert. On y va?
ในการถามว่าอยากจะไปที่ไหนแบบสุภาพเป็นทางการจะใช้
Vous voulez aller où?
ส่วนแบบไม่เป็นทางการจะใช้
Tu veux aller où?
ส่วนในการตอบว่าอยากจะไปที่ไหนนั้นจะใช้
Je veux aller.
แล้วก็ตามด้วยกิจกรรมหรือสถานที่ที่จะไปอย่างเช่น
Je veux aller au concert.
ฉันอยากไปชมคอนเสิร์ต
Je veux aller au cinéma.
ฉันอยากไปชมภาพยนตร์
Vous voulez aller où?
Euh, Je veux aller au cinéma.
Tu veux aller où? Je veux aller au concert. On y va? Quiz!
เอาละครับ เราได้ฝึกพูดภาษาฝรั่งเศสกันไปแล้ว เรามาลองทดสอบความเข้าใจกันสักหน่อยนะครับ เริ่มที่คำถามแรกกันเลย หากต้องการจะอธิบายว่า รถไฟใต้ดินอยู่ทางซ้าย รถประจำทางอยู่ทางขวา รถแท็กซี่ตรงไป จะอธิบายว่ายังไงครับ ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งครับ ฟังคำเฉลยกัน
Le métro, c'est à gauche. Le bus, c'est à droite. Et le taxi, c'est tout droit.
คำถามต่อไปคือ หากเรากำลังมองหาเส้นทางที่จะไปยังหอไอเฟล จะถามเขาว่ายังไงครับ ฟังคำเฉลยกันครับ
Je cherche la tour Eiffel.
และถ้าจะถามต่อไปอีกว่า หอไอเฟลอยู่ไกลไหม ฟังคำเฉลยครับ
C'est loin?
คำถามต่อไปคือ หากจะถามเพื่อนว่า เธออยากจะไปชมภาพยนตร์ไหม จะถามเขาว่ายังไงครับ ฟังคำเฉลยกันครับ
Tu veux aller au cinéma?
มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะครับ หากต้องการจะอธิบายเส้นทางว่า เดินตรงไปอยู่ไม่ไกล จะพูดว่ายังไงครับ ฟังคำเฉลยกันครับ
Marchez tout droit. Ce n'est pas loin.
เก่งมากครับ ฝึกพูดภาษาฝรั่งเศสไปแล้ว ครูเด่นอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นไปชมเหตุการณ์ที่ณดาสอบถามเส้นทางในการเดินทางกันอีกครั้งนะครับ คราวนี้ตั้งใจฟังสำเนียงภาษาฝรั่งเศสกันนะครับ เพราะว่าจะไม่มีคำแปลภาษาไทยอีกแล้ว ส่วนครูเด่นนั้นก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ
Au revoir.